ว้าว พี่น้องเอ้ย เกือบบ่เข้ามาพี่น้อง ก็เคยเก็บอยู่ อยู่หม่องนี้ แต่จำมื้อบ่ได้เนาะทุกคน ปากดังก็บ่ได้พี่น้อง ย้านหมู่มาเห็น โอ้ย งามๆ เลยจ้ะ เหลือกะต่าแล้วพี่น้อง ใส่ถุง ถ้าปล่อยให้บานมื้อแลงนี่บ่เหลือแล้วเนาะ คนอื่นก็สิมาเอาก่อน ว้าย ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย ไส้เดือน ค่ะ ฮากไม้หลายพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงเฮาจะมาเบิ่งอีกเนาะ เอาส่ำเห็นก่อนพี่น้อง เพิ่นอาจจะโผล่ขึ้นมาบ่ทันได้เบิดเนาะ นี่ทุกคน ยับฟากกันมาหน่อยหนึ่งเด้อทุกคนนี่ เบิ่งติล่ะ โอ้ย หัว เนี่ย เนี่ย โอ้ย ทุกคน คือสิจ่งได้เนาะ นะ บ่ได้อยู่ไกลเด้อพี่น้อง อยู่ข้างทาง ปากดังบ่ได้ มีแต่ซ้ำกันเบิดพี่น้อง ว้าย พี่น้อง พี่น้อง โอ้ โอ้ น้ำกัน น้ำ น้ำไปได้ ไปได้พี่น้องเอ้ย น้ำ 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 โอ้ โอ้ โอ้ย น้ำปักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ ไม่จื่อบ่ได้ วันพุธ มื้อนี้วันพุธพี่น้อง วันพุธเดือนสิงหา โอ้ย เดือนกันยา ลงหน้าลงหลังแล้ว มื้อนี้วันพุธ โอ้ มื้อนี้วันที่ 17 พี่น้อง เมื่อวานเลขออก โอ้ย ข้อยก็ลืมเนาะ เมื่อวานนี้หวยออกอยู่เนาะ มื้อนี้วันที่ 17 กันยาเด้อพี่น้อง จำซอยกัน ปีหน้าหม่องเก่า นี่พี่น้องเอ้ย ได้ งามคัก ทุกคนเบิ่ง เดี๋ยวเอาเท่าที่เห็นก่อน เดี๋ยวมื้อแลงเราจะมาบ๊ายบายเนาะ เราจะมาเลาะอีก มันบ่อยู่ไกลเด้อพี่น้อง ว้าย พุ้นน่ะ โอ้ยเนาะ โอ้ย จะเห็นบ่เห็นดอกพี่น้อง มือหนึ่งจับมือหนึ่งอันเก็บเนาะ ก็สิบ่นิ่งแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ดีแน่แต่บ่สั่นพี่น้อง ปกติสิสั่น ปกติสิสั่นเด้เนี่ย เห็นหลายปาน มันยังจุ่มอยู่พี่น้อง ก็เลยบ่ แบบว่าบ่ปานใดเนาะ ถ้าความกำลังบานนี่ โอ้ย จะเป็นสิเป็นขาวๆอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อเช้าก็เข้ามาอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้เห็นเนาะ ไปเอาอยู่พู้นก่อนเนาะ ขากลับมาจะมาแวะนะพี่น้อง งาม ฮากไม้ก็หลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดอกนี่ก็ได้คือดอกนี่ก็คือดอก จะเป็นสิโพดนะ สิขอตัวเก็บก่อนเด้อพี่น้อง บาดนี้สิบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้ว สิเข้าหมุนป่าเนาะ ถ้ามัก ถ้าชอบใจแนวใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่พัฒน์นะคะ กดไลค์กดแชร์ไปเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ